ตึกแถวสองชั้นที่สระบุรีถล่มหลังดินทรุดเพราะฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันมีผู้เสียชีวิตแล้วสี่คนอีกสามคนไม่ทราบชะตากรรม ระดับน้ำที่อ่างทองและพระนครศรีอยุธยายังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องชาวบ้านอพยพมาอยู่บนถนนผบ.ทบ.ลงพื้นที่สั่งหน่วยทหารช่วยเหลือผู้ประสบภัย ภาคเอกชนวอนรัฐบาลให้ความชัดเจนเกี่ยวกับโครงการลดภาษีบ้านหลังแรกเกรงประชาชนจะชะลอการตัดสินใจ ผู้คนในอีกหลายประเทศทั่วโลกร่วมกันจัดพิธีรำลึกครบรอบสิบปีของการก่อวินาศกรรมในสหรัฐ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ข่าวภาคเที่ยงจากสำนักข่าวไทยประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเที่ยงวันนี้สัปดาห์ใหม่เรายังคงติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมหรือว่าภัยพิบัติที่เกิดจากน้ำกันอยู่เพราะต้องบอกว่าปริมาณฝนที่ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องในขณะนี้นะครับก็ทำให้หลายจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงวิกฤตอยู่ขณะนี้ก็ต้องเฝ้าระวังมีประกาศเตือนภัยออกมากว่า สิบสี่ ฉบับแล้วก็ต้องระวังทั้งเรื่องของน้ำป่าไหลทะลักนะครับเรื่องของดินถล่มและล่าสุดก็แผ่นดินถล่มลงมาด้วยครับ
ค่ะมีหลายพื้นที่ทั่วประเทศทีเดียวที่ตอนนี้ก็เดือดร้อนนะคะแต่เริ่มต้นวันนี้ไปดูกันที่จังหวัดสระบุรีกันก่อนนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งค้นหาผู้ที่ติดอยู่ในซากตึกถล่มเบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตสี่คนนะคะส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากน้ำกัดเซาะใต้ดินทำให้อาคารรับน้ำหนักไม่ไหวค่ะ เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอาคารที่เกิดเหตุเป็นตึกสองชั้นตั้งอยู่ริมเขาหมู่ที่สามตำบลปากข้าวสารอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีแต่ละชั้นแบ่งเป็นห้าห้องให้เช่าพักนะคะส่วนด้านล่างเป็นที่จอดรถโดยบริเวณชั้นหนึ่งได้ทรุดตัวถล่มลงมาทั้งหมดทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยในอาคารดังกล่าววิ่งหนีกันโอลหม่านค่ะแล้วก็มีผู้ที่ติดอยู่ในอาคารเจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือนะคะเบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตสี่คนแล้วก็ยังสูญหายอีกสามคนนอกจากนี้ยังมีรถยนต์เสียหายห้าคันค่ะ ด้านนายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานเจ้าหน้าที่ทหารค่ายอดิศรเร่งกู้ซากตึกถล่มและค้นหาผู้ที่สูญหายเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุมาจากฝนตกหนักและน้ำได้กัดเซาะใต้ดินใต้ตึกนะคะจนรับน้ำไม่ไหวทำให้ตึกทรุดตัวถล่มลงมาค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวทีเดียวนะครับเพราะว่าแผ่นดินทรุดทำให้ตึกต้องถล่มลงมาก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะมีผู้รอดชีวิตทั้งหมดกี่คนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราไปดูกันที่เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่งก็ยังคงมีฝนโปรยปลายลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้ทำให้เป็นอุปสรรคอย่างมากกับการค้นหาผู้สูญหายรวมถึงการฟื้นฟูชุมชนที่เสียหายจากน้ำป่าที่ไหลทะลักเข้ามาเราจะติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณมนตรีตระกูลสมบัติครับ
ครับคุณพิภูคุณอรการครับแม้ว่าจะมีฝายฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับแต่ว่าการค้นหาผู้สูญหายนั้นก็ยังคงเดินหน้าต่อไปครับแล้วก็มีรายงานล่าสุดเข้ามาว่าตอนนี้พบศพเพิ่มอีกสองรายนะครับทำให้ยอดผู้เสียชีวิตจากน้ำป่าพัดถล่มที่อำเภอน้ำปาดตอนนี้นั้นเพิ่มเป็นหกรายนะครับแล้วยังสูญหายอีกหนึ่งคนครับ ทหารและหน่วยกู้ภัยระดมกำลังมากกว่าสามร้อยนายครับพร้อมทั้งสุนัขดมกลิ่นกระจายกันออกค้นหาผู้สูญหายจากน้ำป่าพัดถล่มที่บ้านต้นขนุนตำบลน้ำไผ่อำเภอน้ำปาดซึ่งเป็นหมู่บ้านเดียวในสี่หมู่บ้านที่มีผู้เสียชีวิตและก็สูญหายรวมทั้งหมดเจ็ดรายนะครับขณะที่มีรายงานล่าสุดเข้ามาว่าช่วงสายที่ผ่านมานั้นเจ้าหน้าที่พบศพผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกสองรายเป็นชายหนึ่งรายและก็หญิงอีกหนึ่งรายนะครับที่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองตรอนห่างจากหมู่บ้านต้นขนุนไปทางท้ายน้ำถึงสิบสามกิโลเมตรทำให้ยอดผู้เสียชีวิตจากน้ำป่าพัดถล่มที่อำเภอน้ำปาดครั้งนี้เพิ่มเป็นหกรายแล้วยังเหลือผู้สูญหายอีกหนึ่งคนนะครับก็คือเด็กชายยิ่งศักดิ์อินดีศรีหรือว่าน้องก้าววัยห้าขวบนะครับโดยศพผู้เสียชีวิตทั้งหมดนั้นก็ที่พบก่อนหน้านี้นะครับก็นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่ศาลาวัดในอำเภอน้ำปาดเพื่อรอการฌาปนกิจพร้อมกันในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของญาติพี่น้องที่ต้องสูญเสียคนที่รักจากน้ำป่าพัดถล่มโดยเฉพาะนางชุติมนต์อินดีศรีนะครับซึ่งต้องสูญเสียทั้งพ่อและแม่และยังรอการค้นหาน้องก้าวซึ่งเป็นลูกชายที่ยังสูญหายแม้จะทำใจไว้แล้วแต่อยากให้ค้นหาร่างของน้องก้าวให้พบโดยเร็ว
อยากให้เป็นค่ะ คืออยากให้เจอค่ะ
อืม
คืออยากให้ได้ศพลูกมาค่ะ ตอนนี้ค่ะ
อืมคือตอนนี้เราไม่ได้หวังว่าน้องก้าวเขาจะอยู่
มันมันก็มีความหวังแต่ว่ามันคือ หนูก็ทำใจไว้แล้วด้วยค่ะ
มันเหมือนเหตุการณ์ที่เราหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอใครอยู่เนี่ยนะครับ ความเสียใจเนี่ยมัน อธิบายเป็นเป็น เป็นลายลักษณ์อักษรในคำพูดลำบากนะครับทุกครั้งเพราะว่า ทุกครั้งที่เรามองไปสภาพที่เราเคยเห็นพ่อแม่แล้วก็หลานเนี่ย เรามองกลับไปตอนนี้มันมันไม่มีนะครับ
ขณะที่การช่วยเหลือผู้ประสบภัยและการฟื้นฟูสภาพชุมชนทั้งสี่หมู่บ้านที่ถูกน้ำป่าพัดถล่มเริ่มทำได้มากขึ้นครับหลังจากเจ้าหน้าที่ทั้งทหารและหน่วยงานต่างๆระดมเครื่องจักรจำนวนมากเริ่มเข้าไปรื้อซากปรักหักพังที่ขวางตามถนนและก็บริเวณหมู่บ้านและพยายามเชื่อมเส้นทางเข้าไปยังหมู่บ้านห้วยคอมและก็ห้วยเนียมสองหมู่บ้านที่อยู่ด้านในหลังจากกระแสน้ำป่านะครับได้พัดสะพานพังเสียหายไปหลายจุดคาดว่าในวันนี้จะสามารถเชื่อมเส้นทางทั้งหมดได้ โดยน้ำป่าพัดถล่มที่อำเภอน้ำปาดครั้งนี้นะครับมีบ้านพังเสียหาย แปดสิบเก้า หลังโรงเรียนหนึ่งแห่งสะพานพังเสียหาย หก จุด มีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนกว่า สองพัน คนล่าสุดผู้ใหญ่บ้านปางขามป้อมซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านห้วยคอมนะครับเดินทางมาแจ้งกับทีมข่าวของเราว่ามีพื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะนาข้าวถูกน้ำป่าพัดถล่มเสียหายไปไม่น้อยกว่า ห้าร้อย ไร่วอนทางการช่วยเหลือด้วยขณะเดียวกันก็เริ่มมีการหารือกันถึงพื้นที่แห่งใหม่ที่จะอพยพชาวบ้านที่ถูกน้ำป่าพัดถล่มเสียหายนะครับทั้ง แปดสิบเก้า หลังรวมทั้งชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยหรือว่าหวาดกลัวไม่อยากอยู่ในพื้นที่เดิมตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่สั่งการในช่วงที่ลงพื้นที่เมื่อวานนี้แล้วครับ ครับและวันนี้ก็ก้าวย่างเข้าสู่วันที่สี่ของเหตุการณ์น้ำป่าพัดถล่มที่อำเภอน้ำปาดแล้วนะครับหลายคนนั้นสภาพจิตใจชาวบ้านที่นี่นั้นก็ยังคงย่ำแย่โดยเฉพาะคนที่สูญเสียคนที่รักรวมทั้งบ้านที่เคยพักอาศัยซึ่งกำลังต้องการกำลังใจอย่างมากครับคุณพีรพลอนุตรโสตมีรายงานครับ
กว่า แปดสิบ ชั่วโมงหลังโศกนาฏกรรม ไม่เพียงความเสียหายต่อชีวิตและบ้านเรือนที่ยังคงปรากฏต่อหน้าต่อตา แต่ความเสียหายทางจิตใจนั้นแสดงออกมาเป็นความซึมเศร้าของผู้คนโดยทั่ว ทั้งจมกับการสูญเสียและความกลัวเกิดภัยซ้ำสอง ลุงแสวงและป้าโบไขซึ่งป่วยเป็นอัมพาตรอดพ้นอันตรายมาได้หวุดหวิด นาขั้นบันไดแปดไร่พังยับ แม้บ้านยังอยู่ แต่ความเสียหายตรงหน้านั้นยากจะยอมรับ จนทำให้ทั้งสองมีอาการเสื่องซึมวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด
ไม่ได้เก็บอะไรปีปีหน้านี้ก็ต้องซื้อข้าวกินตลอดเนาะ อยู่กับครอบครัวมาไม่เคยซื้อข้าวสารกินสักทีเนาะข้าวปลูกปลูกปีนี้ก็กินถึงกว่าปี
เครียดมาก เครียด ตาเดินไม่ได้ เวลาน้ำมาก็ มีแต่สามี
ทีมพยาบาลเร่งลงพื้นที่เพื่อคัดแยกดูแลจิตใจของผู้คนให้มากที่สุด เพราะช่วงสองสัปดาห์หลังเกิดเหตุถือเป็นช่วงวิกฤต ส่วนใหญ่มีอาการซึมเศร้า เครียด หนักไปจนถึงอยากฆ่าตัวตาย ซึ่งญาติและเพื่อนบ้านต้องช่วยกันดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้คนมากมายที่เข้ามาในพื้นที่สามารถมีส่วนฟื้นฟูทางจิตใจให้กับผู้ประสบเหตุได้ ผ่านการให้กำลังใจ ช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ และไม่ควรพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
อย่างอาสาสมัครเนี่ยก็คือมีส่วนช่วยในการที่เราจะพูดคุยเบื้องต้นให้กำลังใจเนาะแล้วก็พูดคุยให้เขาอย่างจริงๆมีคนมาพูดมาคุยอย่างเงี้ยแล้วเขาได้พูดก็จะเป็นการระบายความรู้สึกต่างๆก็จะทำให้เขาดีขึ้น
ควบคู่ไปกับการเร่งฟื้นฟูสภาพและเส้นทางสัญจร การฟื้นฟูจิตใจถือเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องอาศัยการร่วมแรงร่วมใจจากทุกฝ่ายเช่นกัน ธีรพลอนุตรโสตสำนักข่าวไทยรายงาน
ครับตอนนี้ที่นี่นั้นก็ยังมีสายฝนโปรยปลายลงมาเป็นระยะนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ในการฟื้นฟูสภาพชุมชนที่นี่นั้นทำได้ยากมากขึ้นนะครับแต่ว่าความพยายามของเจ้าหน้าที่นั้นยังพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับคุณพิบูลคุณอรการครับ
ครับขอบคุณครับคุณมนตรีและคุณพีรพลครับ ก็ต้องบอกว่ายังคงเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงนะครับและยังไงสำนักข่าวไทยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้สูญเสียทุกคนด้วยครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้พี่น้องประชาชนก็ยังเริ่มขาดแคลนในส่วนของอาหารแล้วก็น้ำดื่มกันด้วยนะคะส่วนพื้นที่น้ำท่วมในอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศตอนนี้ยังขยายวงกว้างนะคะและจนถึงขณะนี้ก็ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะ หลายโรงเรียนในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีต้องประกาศให้ผู้ปกครองไปรับบุตรหลานกลับบ้านหลังจากบริเวณโรงเรียนถูกน้ำท่วมสูงจนไม่สามารถทำการเรียนการสอนได้ต้องปิดเรียนไม่มีกำหนดและจนถึงขณะนี้ก็ยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ค่ะ ส่วนที่ตลาดอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีน้ำที่ท่วมขังยังเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากพนังกั้นน้ำที่สร้างใหม่ยาวประมาณสามกิโลเมตรมีปัญหารั่วซึมทำให้ยังมีน้ำไหลเข้าท่วมในบริเวณตลาดร้านค้าต่างๆต้องปิดกิจการชั่วคราว น้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์นะคะไหลบ่าลงมาท่วมพื้นที่อำเภอท่าตะโกอำเภอหนองบัวและอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์บางจุดระดับน้ำสูงกว่าสองเมตรค่ะขณะที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากยังปล่อยน้ำลงมาสมทบที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้ระดับน้ำที่ท่วมขังยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์น้ำท่วมในเขตอำเภอเมืองพิจิตรทวีความรุนแรงขึ้นนะคะหลังจากที่เขื่อนขนาดใหญ่สองเขื่อนทางภาคเหนือพร่องน้ำลงสู่พื้นที่ท้ายเขื่อนรวมทั้งยังมีฝนตกสะสมทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านอำเภอเมืองเพิ่มสูงขึ้นและล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนเกือบสองร้อยหลังในพื้นที่หมู่สี่บ้านวังมะเดื่อฝั่งตะวันออกระดับน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรค่ะ แม่น้ำป่าสักที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็เริ่มเอ่อล้นตลิ่งนะคะไหลเข้าท่วมบ้านเรือนสองฝั่งแม่น้ำและพื้นที่การเกษตรกว่า หนึ่งหมื่น ไร่นอกจากนี้ถนนสายสะเดาะพงหนองแม่นาบริเวณหมู่สองใกล้จุดชมวิวเขาตะเคียนโงะตำบลหนองแม่นาอำเภอเขาค้อเกิดดินทรุดตัวเป็นระยะทางประมาณห้าสิบเมตรรถยนต์ทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้เลยค่ะ ไปที่ปทุมธานีกันบ้างนะคะคันดินกั้นน้ำบริเวณวัดโพเลื่อนต้านความแรงของกระแสน้ำไม่ไหวพังทลายลงมาทำให้น้ำไหลเข้าท่วมอาคารเรียนของโรงเรียนวัดโพเลื่อนนักเรียนต้องย้ายไปเรียนที่ศาลาการเปรียญจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติค่ะ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี้นะคะน้ำได้ไหลเข้าท่วมบริเวณตลาดกระเฉดหมู่ที่สามตำบลกระเฉดอำเภอเมืองระยองระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรบ้านเรือนกว่าหกสิบหลังได้รับผลกระทบชาวบ้านต้องขนข้าวของหนีน้ำกันโกลาหลทีเดียวค่ะไปที่ภาคใต้นะคะที่สงขลาฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องทำให้ระดับน้ำในคลองอู่ตะเภาเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันแล้วก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและสวนยางพาราหลายสิบไร่ค่ะในพื้นที่หมู่หกตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่ง เช่นเดียวกับที่ระนองนะคะพื้นที่หมู่ห้าบ้านวังมัจฉาตำบลกระเปอถูกน้ำท่วมสูง ห้าสิบถึง สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร รถเล็กไม่สามารถเข้าหมู่บ้านได้เช่นเดียวกับที่บ้านน้ำแดงบ้านคลองลาตำบลเชี่ยวเหลียงรวมถึงตลาดสดเทศบาลตำบลกะเปอร์น้ำทะลักเข้าท่วมสร้างความเสียหายแล้วค่ะ พื้นที่เจ็ดอำเภอในจังหวัดสตูลนะคะได้รับผลกระทบหนักจากน้ำท่วมเช่นกันโรงเรียน สิบเก้า แห่งต้องประกาศปิดเรียนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนอกจากนี้ทางจังหวัดยังเตือนให้ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านควนคลองขุดควนขันและเขตเทศบาลเมืองเตรียมรับมือกับน้ำที่ไหลทะลักเข้าท่วมด้วยค่ะ ขณะเดียวกันทางด้านกระทรวงมหาดไทยนะคะเตรียมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนรับมือน้ำท่วมในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพราะจากปริมาณน้ำเหนือที่ไหลบ่าลงมาและปริมาณฝนที่ตกกระจายในทุกพื้นที่ก็จะทำให้กรุงเทพอาจมีปัญหาระบายน้ำไม่ทันค่ะ
เมื่อวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกด้วยนะครับว่าวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครกว่าร้อยละเก้าสิบอาจจะมีฝนตกเพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำท่วมกันด้วยยังอยู่ที่สถานการณ์น้ำท่วมนะครับเราจะไปกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับซึ่งสภาพน้ำท่วมในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอ่างทองก็ยังคงวิกฤตนะครับโดยล่าสุดน้ำได้ทะลักข้ามคันกั้นน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนของราษฎรแล้วครับติดตามจากคุณภัทรดนัยเทศสุวรรณรายงานสดมาจากอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ค่ะ
ครับคุณอรการคุณวิภูครับระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอ่างทองนะครับตอนนี้ขยายความเดือดร้อนไปยังหลายพื้นที่แล้วนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดอ่างทองตอนนี้เด็กกำพร้าเริ่มขาดแคลนอาหารและเสื้อผ้าด้านผู้บัญชาการทหารบกนะครับยืนยันว่าทางทหารจะให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ทั้งในช่วงที่น้ำท่วมและหลังน้ำลดครับ เริ่มกันที่จังหวัดอ่างทองก่อนนะครับเกิดเหตุน้ำทะลักจากริมตลิ่งหน้าวัดจำปาหล่อตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองนะครับไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนหลายร้อยหลังคาเรือนนะครับในพื้นที่สามหมู่บ้านระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจนล้นทะลักท่วมถนนสายหลักป่าโมกอ่างทองระยะทางกว่าสองกิโลเมตรแล้วล้นเข้าคลองชลประทานนะครับท่วมทุ่งนาและบ้านเรือนของประชาชนอีกฝั่งด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับระดับน้ำที่สูงกว่าสองเมตรในพื้นที่หมู่สองตำบลพระงามอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีก็ได้เอ่อล้นเข้ามาท่วมถนนทางสามศูนย์เก้าสายอ่างทองสิงห์บุรีสายเก่าส่งผลให้ตอนนี้นะครับการจราจรติดขัดประชาชนต้องขนย้ายเข้าของมาอยู่ริมถนนด้านชลประทานนะครับก็เร่งนำรถแบ็คโฮมาทำคันดินกั้นน้ำเพื่อไม่ให้น้ำเข้าคลองชลประทานเพราะจะส่งผลให้ทุ่งนาในจังหวัดสิงห์บุรีและอ่างทองเสียหายหลายแสนไร่ครับ ส่วนเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล้นทะลักคันกระสอบทรายนะครับเข้าท่วมบ้านเรือนหลายร้อยหลังคาเรือนในพื้นที่อำเภอเมืองอ่างทองรวมทั้งวัดตาลเจ็ดช่อนะครับซึ่งเป็นสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าชาวเขากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนเช้าวันนี้นะครับทางวัดต้องเร่งอพยพเด็กๆขึ้นมาอยู่บนศาลาการประเรียนล่าสุดนะครับระดับน้ำในวัดสูงกว่าสองเมตรเข้าท่วมกุฏิพระและโบสถ์ทั้งหมดแล้วนะครับส่วนเด็กๆตอนนี้ก็กำลังขาดแคลนเสื้อผ้าอาหารสดและผ้าห่มเป็นอย่างมากครับ ด้านชาวบ้านหมู่สี่ตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกนะครับที่ตอนนี้เดือดร้อนมานานกว่าสามสัปดาห์เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งปล่อยน้ำเข้าทุ่งนาฝั่งตรงข้ามเพื่อลดความเดือดร้อนครับ
แรกเขาให้วันที่สิบ แล้วชาวนาเขาขอเขาล่นไปที่สิบห้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะปล่อยหรือเปล่า
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเดินทางมาตรวจเยี่ยมและมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่วัดพิจารโสพลและลงเรือนะครับเยี่ยมชาวบ้านในหมู่ห้าตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองโดยผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่านะครับได้สั่งการให้ทหารเร่งให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนอย่างเต็มที่พร้อมกันนี้นะครับได้เตรียมเครื่องมือทหารช่างนะครับเร่งฟื้นฟูทันทีหลังน้ำลดครับ
วันนี้เราใช้เฉพาะกำลังพลที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็บางส่วนที่เอามาจากนอกพื้นที่ แต่วันหน้าอาจจะต้องมาจากจังหวัดต่างๆ เช่นจังหวัดที่น้ำไม่ท่วม แต่มีทหารอยู่จำนวนมากก็ต้องโยกมา
จากนั้นนะครับทางผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางมาที่วัดโคคีรันนะครับตำบลบางชะนีอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมกับมอบถุงยังชีพจำนวนห้าร้อยห้าสิบชุดให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ก่อนจะตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยทหารและประชาชนที่ร่วมกันสร้างแนวกระสอบทรายกั้นน้ำที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางชะนีครับ ภาพด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับเคยเป็นลานวัดของวัดโคคีรันนะครับในพื้นที่ตำบลบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่ตอนนี้ถูกน้ำท่วมในระดับที่กว่าสองเมตรนะครับจนกลายมีสภาพกลายเป็นคลองไปแล้วนะครับและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับได้ลงเรือเพื่อไปแจกถุงยังชีพให้แก่ชาวบ้านที่ยังคงติดอยู่ด้านในหลายร้อยหลังคาเรือนครับคุณอรการคุณพิภูครับ
ครับขอบคุณครับคุณพัทรดนัยครับ
ค่ะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยนะคะต้องใช้เรือโดยสารข้ามฟากกันทุกวันเพราะว่าสะดวกแล้วก็รวดเร็วกว่าการสัญจรทางถนนที่ไกลกว่าแต่ถึงแม้ว่ารู้ว่าจะต้องเสี่ยงก็ต้องจำยอมโดยสารทางเรือนะคะท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลแรงทีเดียวค่ะช่วงนี้ติดตามจากรายงานค่ะ
ครับ